ยาวมากเธอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกันก็มาอยู่ที่ Eco Land นะคะ วันนี้อากาศก็หนาวเย็นเหมือนเดิม คือที่เนี่ยจะมีแบบว่าธรรมชาติ แล้วก็มีรถไฟให้เราเที่ยวชมธรรมชาติของที่นี่ด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบผืนป่าขนาดใหญ่ แล้วก็ มีทุ่งหญ้า มีทะเลสาบ แล้วก็มีดอกไม้อะค่ะ คือที่นี่ก็จะมี ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ให้เราได้มาเที่ยวชมทุกๆสี่ฤดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ มือแบบว่ามือชาไปหมดแล้วอะ กระจกเย็นมากอะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ station ที่2นะคะ Lakeside นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ นี่เราอยู่ที่ Lakeside station ที่2ของที่นี่นะคะ ฝั่งทางนู้นเขาก็จะจัดสวนแบบว่าบรรยากาศเป็นแบบเนเธอร์แลนด์ ที่แฉะๆก็คือว่าหิมะเพิ่งละลายนะคะ เขาบอกว่าฝั่งนี้เป็นโซนดินแดง ดินแดงสมชื่อเลยฮะ วันนี้แดดออก โอ้ยอุ่นนิดหน่อย แต่มันก็อากาศเย็นอยู่ดี อันนั้นใช่คาเมเลียหรือเปล่า คาเมเลียจริงๆด้วย ช่วงหน้าหนาวคาเมเลียก็จะ กำลังบานแบบนี้เนาะ น่าเสียดายจังเลยดอกไฮเดรนเยีย แห้งหมดแล้ว แห้งหมดแล้วเป็นดอกไม้แห้ง ตอนนี้มันกลายเป็นหิมะไปแล้ว หิมะปีนี้คือแบบว่ามัน ตกไวไง แต่ละคนก็จะหามุมเป็นของตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มน้องที่เป็นคนไทยนะคะ ที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ น้องก็จะสนุกสนานกับการเล่นหิมะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นรถไฟที่การนั่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นรถไฟเที่ยวล่องก็จะส่งคนตามแบบแต่ละ station การจะพาไปสถานีต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ station foot bath นะคะ เหมือนแช่ออนเซ็นเลยอะ เพื่อสุขภาพ อันนี้มีมาด้วย
ตรงนี้ที่ล้างที่แช่มือ เอ้ยแช่เท้า
ที่แช่เท้าอันแรก
แช่มือ ก็มีทุ่งมีม้า
มีทุ่งลาเวนเดอร์ด้วย มีลาเวนเดอร์ให้เราเห็นหรือเปล่า ใช่ คือควันแบบพวยพุ่งเลยอะ ดูควันดิ station นี้ก็จะมี ที่จำหน่ายของที่ระลึกนะคะ จะบอกว่าเหมือนอารมณ์ที่ไหนเลยเหมือนอารมณ์แบบอยู่เขาใหญ่อยู่ปาริโออ่ะ ข้างหน้าน่าจะเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ Hello ลาเวนเดอร์ นี่ไงถ้าเกิดว่าใครจะติดตามแบบรูปภาพที่เขาลงถ่ายสวยๆ
อ๋อถ้า
ให้เข้าไปที่อินสตาแกรมของ Ecoland เจจูนะคะ
อยากสีกันด้วย
เออจริงๆมันต้องม่วงอ่ะ ดูเดดูเดใครต้องการหาข้อมูลก่อนที่จะเดินทางมาที่เจจูนะคะ แล้วก็อยากจะมาที่ Ecoland นะคะ ก็ ดูได้จากอินสตาแกรมเขาก็จะอัปเดตภาพสวยๆ ให้เราได้ให้เตรียมตัวได้ถ่ายภาพกันนะคะ ตอนนี้นะคะที่เจจูอะค่ะ ที่การอยู่ที่ Ecoland นะคะ ก็ประมาณเนี่ยจะใกล้เที่ยงแล้ว แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ ตอนนี้การก็เตรียม เป็นถุงทรายร้อนนะคะ ที่การเตรียมมาจากไทยนะคะ การก็สั่งผ่าน Lazada นี่แหละ ก็คือว่า ความร้อนของมันน่ะจะอุ่นประมาณถึง14 ชั่วโมง เดี๋ยวมาลองใช้กันนะ อันนี้คือเป็นตัวแถมที่การซื้อมา การสั่ง ถุงทรายร้อนเขาบอกว่าอันเนี้ย มันจะร้อนประมาณ14 ชั่วโมง
ที่ยังอยู่ตรงนี้อยู่
อันนี้คือตัวแถมแล้วก็เป็นแบบว่าตัวบางด้วย อันนี้เหมือนจะเป็นที่ติดแบบ
แปะติดไปเลย
ติดกับเสื้อแบบว่าเหมือนกับว่าเราสามารถเอาตัวเนี้ยตัวแพ็คเนี้ยเข้าไป ในถุง
กระเป๋าผ้าหรือแปะกันในเสื้อก็ได้
ในกระเป๋าผ้า เออใช่หรือมันก็แปะในเสื้อก็ได้
อ๋อมันเป็นตัวแปะ
คือ เออใช่มันจะเป็นตัวแปะไง
แล้วเดี๋ยวมันค่อยๆร้อนขึ้น
เออใช่ เริ่มละเฮ้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ถ้าเกิดเราแกะออกมาจากถุงอ่ะ
อืม
มันจะทำปฏิกิริยากับอุณหภูมิข้างนอก
กับอากาศอืมใช่
เนี่ยถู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 เริ่มร้อนละ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการแบบว่ามาเที่ยวต่างประเทศแล้วก็อุณหภูมิแบบติดลบใช่ไหมก็ ลองหาซื้อมาได้นะคะ ก็
너무 없 잖아.
ลอง search ว่า เป็นอะไรนะถุงทรายร้อน
ถุงทรายร้อน
มันก็จะเหมาะกับเราไปประเทศที่แบบว่ามีอากาศติดลบอะ
อืม
เริ่มร้อนละ
อืมสักหนึ่ง
เริ่มอุ่นละ
หรือศูนย์เนี่ยก็ได้ละใช้ได้
แล้วมันก็จะทำให้แบบว่าการเที่ยวของเราอ่ะมันก็แบบจะ happy อะไรอย่างเงี้ย มันเย็นๆแบบเย็นๆแบบแห้งๆอ่ะ
เมื่อกี้มันมีแดดตอนนี้มันไม่มีแดดอีกแล้ว
เออเขาบอกว่าที่นี่ก็จะมีแบบว่า ต๊อกบกกี ต๊อกชีส
ฮันนี่กับ
ชีส honey กับชีสเหรอคะ ต๊อกชีส3,000 วอน เขาบอกว่ารออีกประมาณ10 นาที
ฮันนี่นั่นนะฮันนี่
อันนี้หวาน หวานมากเจ๊
ฮะ
อันนี้หวาน
เหมือนไส้ขนมแบบครู
อุ้ยชีสอะ ทำไม
ยืดยาวมากเธอ
เท่าไหร่3,000 วอน
อร่อย
3,000 วอนก็ประมาณ 3,000 วอนก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ1,000 วอนอ่ะประมาณ30 1,000 วอนอ่ะ อุ่น กินอะไรร้อนๆ ดูจากราคาสินค้าที่นี่แล้วนะคะ ก็จะถูกกว่าที่คาเมเลียฮิลนะคะ ถูกมาเกือบครึ่งอ่ะ ของบางอย่างอ่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครจะซื้อของฝากกลับไปเนาะ ก็แนะนำที่นี่นะคะ คือของถูกกว่าจริงๆ
ของถูกและน่ารักกว่า
ถูกกว่าไหม
น่ารักเลยอ่ะถูกกว่า เราจะล้มละลายกันอีกรอบนึงไหม
ส้มไงส้มมันสัญลักษณ์ของเจจูไง
เมื่อวานเราก็ล้มละลาย ใช่ใช่ดูสิ
ส้มส้มส้ม
ใช่เนี่ย
เห็นดอกคาเมเลียปะเห็นดอกคาเมเลียปะ
เออ
นี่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 
เออเสียดายกำลังมองหาไอ้เนี่ย
ส้มส้ม
อันนี้สวยจัง
ส้มโชจู ส้มโรงเรียน อุ้ยหมา น่ารักอ่ะ โอ้ยม้ารูปส้มอ่ะ เพราะม้าก็เป็นสัญลักษณ์ของเกาะเจจูด้วย อุ้ยนี่ไงเจอแล้วของแมสส้ม สัญลักษณ์ของเกาะเจจูเหมือนกัน
แต่ว่าไม้แคมเมเลียสวยอ่ะเสียดายจัง
ถูกกว่าไหม อุ้ยนี่ไง
ราคาว่ากันไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นเป็นได้เป็นเชือกเลย
นี่ไงคาเมเลีย อันนี้คือ 10,000
อันนี้คือเป็น
เราจะไปทานข้าวกลางวันกันนะคะ ทานอาหารมื้อกลางวันที่ร้านนี้นะคะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเลยอ่ะ นี่จะเป็นอาหารมื้อเที่ยงของเราเป็นไก่ผัดเหรอคะ
ค่ะ
หมูผัด หมูผัด
หมูค่ะหมู
สำหรับเมนูนี้ออกจะเรียกชื่อยากสักหน่อย ซึ่งเขาก็จะเอาเนื้อหมูที่หมักแล้ว ไปผัดพร้อมกับผักและน้ำซุปแบบขลุกขลิก มีรสชาติเผ็ดเล็กน้อย คล้ายหมูผัดพริกแกง รับประทานกับผักสด กิมจิ เครื่องเคียงต่างๆ และข้าวสวยร้อนๆ เป็นอาหารเกาหลีที่ใครมาแล้วต้องมาลองชิมกันนะคะ
Childong is a cultural asset.
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บริเวณทางขึ้นภูเขาไฟซองซานอิลจูบง ที่ยกย่องให้เป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ มีอายุเก่าแก่กว่า 5,000 ปี เป็นภูเขาไฟที่สงบแล้ว แต่ทิ้งความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามเอาไว้
ตอนแรกกันกะว่าจะไม่ขึ้น
I hope you have a good time.
แต่ว่าไหนๆซื้อตั๋วแล้ว ใช่ ซื้อตั๋วแล้วก็ต้องขึ้น
อยากอะไรยังมาแล้ว
ใช่
ที่อะไรนะคังซัดอะไรนะ
ว้าย <laughs> ซองซานอิลจูบง
โซ
ซองซานไม่ใช่ส้มซานอ่ะซองซานค่ะ
จ้าลงมาสมซานแน่
ใช่
นี่ดูสิคะ
ตอนนี้เราเหลืออีกประมาณกี่เมตรนะคะ
140 ค่ะ
140 เมตรพวกเราเก่งกันมากเลย <laughs> พักกันมา2รอบแล้ว ตอนนี้ก็ระหว่างทางค่ะ ทางขึ้นกับทางลงอ่ะ คือมันคนละทางกัน เพราะฉะนั้นน่ะระหว่างทางขึ้นเราเห็นวิวตรงไหนสวยๆเราก็ต้องหยุดพักดูก่อน ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ อีกแค่100 กว่าเมตรเองเนาะไปค่ะ
เออมีฝนจริงๆนะ มีเล็ก
ใช่ใช่ใช่มีฝนเล็กๆ ถึงแล้วค่ะ ปล่องภูเขาไฟซองชานอินจูบงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวเกาะเชจูนะคะ แล้วก็ตรงนั้นน่ะเมฆฝน
ภูเขาไฟซองซานอิลจูบง มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 600 เมตร มีรอยหยักที่ขอบเหมือนมงกุฎ และเป็นการเชื่อมโยงกับเกาะเชจูแบบธรรมชาติด้วยธารลาวา ปัจจุบันสามารถไปเที่ยวจุดนี้ด้วยรถยนต์ และใครที่อยากได้ธรรมชาติปากปล่องภูเขาไฟ พร้อมชมทิวทัศน์ที่สวยงาม ต้องเดินขึ้นไปพิชิตถึงปากปล่องที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 182 เมตร ส่วนตรงนี้เป็นบรรยากาศทางลงจากภูเขาไฟ หากเดินลงไปด้านล่างจะมีอาหารทะเลที่แฮนนยองมขึ้นมาจากทะเล และนำมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวได้ทานกันแบบสดๆด้วย ที่บริเวณลานจอดรถจะมีร้านไอศครีมส้ม ของฝากและของที่ระลึกจำหน่าย เมื่อเทียบราคาแล้ว ที่นี่ถือว่าราคาถูกกว่าที่อื่นๆ
อะไรคะไส้กรอกเหรอ อร่อยไหม อร่อยนะคะ อร่อย อันนี้มันเป็นไอศครีมอะไรคะ
ไอศกรีมรสส้มค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ไม่หนาวใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใกล้กันพามาชมความงามของชายหาดโขดหินควางชิกี จุดนี้เป็นทางเชื่อมต่อไปยังภูเขาไฟซองซานอิลจูบง และเป็นมุมที่สามารถมองเห็นภูเขาไฟลูกนี้แบบเต็มๆ เมื่อเวลาน้ำลงจะมีโขดหินโผล่ขึ้นมา พร้อมกับตะไคร่สีเขียวสด ตัดกับน้ำทะเลที่ใสมาก เป็นความงามที่แปลกตา ทำให้นักท่องเที่ยวอดใจไม่ได้ที่จะต้องแวะถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ หลังจากที่เราเดินทางกันมาทั้งวันก็ถึงเวลาอาหารเย็น เมนูนี้มีชื่อว่าซุปไก่ทะเลสวรรค์ที่ผสมผสานความเป็นท้องทะเลของเกาะเชจู โดยการเพิ่มซีฟู้ดเข้าไปทำให้น้ำซุปอร่อยไม่เหมือนใคร แล้วเราก็เอาไก่ที่ต้มจนเปื่อยแล้วมาเลาะกระดูกออก แล้วใส่รามยอนลงไปทำให้เมนูนี้ดูเป็นเกาหลีมากยิ่งขึ้น หลังจากทานอาหารกันเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนเพื่อลุยกันต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ